สวัสดีครับตาเชษฐเที่ยวเพลินวันนี้วันว่างๆเนาะ เรามาห่อฝรั่งกันนะ เอาถุงพลาสติกมาห่อฝรั่ง ไม่รู้จะทำอะไร ห่อฝรั่งไว้ ลองดูทดลองดู ว่ามันจะได้แบบไหนเอากระดาษห่อ อันนี้ลอง ขวดพลาสติกเนาะ ห่อ เอากระดาษห่อแล้วถุงพลาสติกสวมเนี่ยอันนี้ถุงพลาสติกธรรมดา ดูที่มันจะเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยดีกว่าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพร้อมตาเชษฐเที่ยวเพลิน แต่วันนี้วันว่างๆเนาะวันหยุดไม่รู้จะทำอะไร เลยมาห่อ อันนี้ก็ลองดู ขวดกาแฟแก้วกาแฟ เอามาทดลองดู ว่าจะเป็นแบบไหนแต่ยังไม่ได้ห่อกระดาษนะความจริงต้องใส่กระดาษก่อน เรามาทดลองกันว่า มันจะเป็นแบบไหนอันนี้ขวดน้ำธรรมดา ลองห่อนี้ ห่อไปแล้ว ไม่ได้ใช้กระดาษเนาะ ความจริงมันต้องกระดาษห่อก่อน พอกระดาษห่อเสร็จ เอาถุงใส่ แล้วเจาะรู อันนี้ห่อไว้นานละ ตรงเนี้ย ถุงอย่างเดียวผิวไม่ค่อยดี มันถูกแดดแล้วผิวไม่ค่อยสวย นี่ก็ ใบออกสักสองใบไกลๆ นั่นหน่อย แล้วกระดาษม้วนนะ กระดาษม้วนก่อน ม้วนเสร็จแล้วก็ ถุงใส่เข้าไป แล้วค่อยมัด มัดแบบนี้ แล้วก็เจาะรู ถือกล้องไปด้วยเนาะมันไม่ค่อยถนัด เจาะรู ถือกล้องไปด้วยมันไม่ถนัดเนี่ยเจาะโล2 โล 3 โลก็ได้ โอเคเป็นรูแล้วเราก็พอแค่นี้แหละ ไอ้ที่เหลือเราก็ห่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตอนจบนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ คนอยู่สูงก็มี ฝากกดติดตามด้วยนะครับตาเชษฐ์เที่ยวเพลิน เดี๋ยวเราจะฝั่งนี้ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ มีอยู่แต่ฝั่งโน้นละ กับที่สูงสูง ห่อเสร็จแล้วครับเนี่ยฝรั่งพันธุ์กิมจู ลองทั้งเอาถุงห่อข้างในและกระดาษห่อข้างนอก บางอันก็ทดลอง เอากระดาษอยู่ข้างในถุงอยู่ข้างนอกเนาะ บางทีก็อันเนี้ยลองเอาขวดใส่ดูแล้วกระดาษหุ้มข้างนอกเอา ตอนนี้ก็ห่อเสร็จแล้วครับ ฝรั่งพันธุ์กิมจู ลองทดลองห่อดูว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ เพราะตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่บ้าน ไม่รู้จะทำอะไรเลย มันเนี่ยห่อ ฝรั่งไว้ มีอยู่ต้นเดียวที่บ้าน ลองดูว่ามันจะ ผิวจะสวยหรือเปล่า ฝากกดติดตามด้วยครับตาเชษฐ์เที่ยวเพลิน แต่วันนี้ไม่ได้เดินไปไหนอยู่บ้านตลอด กลับมาอยู่ต่างจังหวัด เลยมาทำคลิปแบบบ้านๆเนาะ ตอนนี้ก็ห่อฝรั่ง วันนั้นก็ปลูกอัญชันเดี๋ยววันหลังเราจะไป ดูคลิปตอนเช้ากันเก็บอัญชัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำเลยนะครับ ตอนเก็บอัญชันน่ะ ว่า เวลาเก็บอัญชันน่ะ มีแบบไหนเนาะ ฝรั่งด้านนี้ ไม่ค่อยมีลูกมีแต่ด้านนี้ด้านเดียว ตอนนี้ออกช่อฝั่งนี้ออกช่ออยู่ แต่ยังไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ เดี๋ยวติดลูกเราต้องมาห่อใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ ห่อด้านเดียวไปก่อนเพราะมีลูกอยู่ด้านเดียว อันนี้ก็ นั่นถุงไว้ธรรมดายังไม่ใช่ นั่นกระดาษยังไม่ได้ห่อกระดาษ อันนี้ก็ออกห่างนิดนึง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรตัวแมลงรบกวนแบบแล้วเพราะไม่ได้ฉีดยาเลย อันเนี้ย ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม ตาเชษฐเที่ยวเพลิน แต่ตอนนี้มาเดินอยู่บ้านแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับ